รีวิว PlayStation ไฟว์ หลังใช้มา สอง เดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ RUTCH Station ค่ะ จากที่ผ่านมาเนี่ยคะ RUTCH Station เนี่ยนะคะก็มีการทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับ PlayStation ไฟว์ เนี่ยเอาไว้เยอะเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงแนะนำเกมที่เกี่ยวข้องกับ PlayStation ไฟว์ ต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเป็นการนำเสนอในมุมมองที่ดีนะคะของ PlayStation ไฟว์ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นะคะแล้วก็ได้รับเครื่อง PlayStation ไฟว์ เนี่ยมาเดือนนี้น่าจะเข้าเดือนที่ สอง แล้วนะคะ ก็คือใช้เครื่องนี้มา สอง เดือนแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวนะคะให้ทุกคนนะคะได้รับชมกันว่า PlayStation ไฟว์ เนี่ยมันมีข้อดีนะคะ แล้วก็มีข้อเสียไหมนะคะ ก็คือจากที่คลุกคลีนะคะกับเขามา สอง เดือนด้วยกันนะคะ ก็พบว่าตัว PlayStation ไฟว์ เนี่ยมันมีทั้งข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียนะคะ ที่รัฐมองว่าอยากจะแชร์นะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันว่าเพื่อนๆเนี่ยเห็นตรงกันกับรัฐไหมว่าพอได้เล่นเครื่อง PlayStation ไฟว์ แล้วเนี่ยพบข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียเหมือนกันนะคะ และในวันนี้นะคะและจะมารีวิวให้ฟังเลยนะคะ ว่าจากที่ใช้งานมา สอง เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำหรับข้อดีนะคะ หรือว่าข้อที่เราชอบข้อแรกเนี่ยนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากเรื่องของดีไซน์เลยนะคะสำหรับ PlayStation ไฟว์ เนี่ยเราชอบดีไซน์มากๆเลย เพราะว่าดีไซน์ของ PlayStation ไฟว์ อย่างที่เห็นเลยค่ะเขามีความทันสมัยนะคะ แล้วก็แตกต่างออกไปจากรุ่นก่อนๆนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันจะมีในเรื่องของแบบเป็นสีขาวนะคะ ดูสะอาดตา แล้วก็มีรูปทรงที่แตกต่างจากทุกๆ รุ่นออกไป แล้วก็มีเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่เขาวางขายก็มีแซวว่าเหมือนเครื่องกรองอากาศบ้างเหมือนเราเตอร์บ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออในรุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาได้มาได้สวย อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ทุกคนก็คือว่าแล้วเนี่ยชอบตั้งแต่ดีไซน์เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือในรูปแบบ PlayStation ไฟว์ เนี่ยคือเขาสามารถที่จะตั้งได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นอนได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มองว่าเออมันเป็นอะไรที่สามารถให้เราเอาไปปรับใช้ไป adapt ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่หน้าจอทีวี หรือว่าจอที่ใช้เล่นเกมเนี่ยมันไม่มีพื้นที่สำหรับที่จะวางตั้งตรงแบบนี้ก็สามารถที่จะนอนได้เหมือนกัน แล้วก็เลยมองว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมาก เพราะว่ามันดูแตกต่าง พอแตกต่างแล้วอ่ะสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อแรกที่เราชอบค่ะสำหรับข้อดีข้อที่สองนะคะที่เราชอบมากๆ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบเหมือนกันกันละเลยนะคะ ก็คือว่า PlayStation ไฟว์ รุ่นนี้เนี่ยนะคะมีสเปคนะคะที่เมื่อเทียบกับรุ่นที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะคะหรือว่าในเรื่องของระบบ Ray Tracing ต่างๆนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะก็เป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าเมื่อมาใช้งานจริงแล้วนะคะ เมื่อได้ลองเล่นเกมที่เป็นเวอร์ชั่นของ PlayStation ไฟว์ แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่แล้วนะคะได้เล่น Demon Soul นะคะหรือว่า Spider-Man เนี่ยก็คือ โฟร์ เค หกสิบ frame rate มันดีแล้วก็มันลื่นมากๆเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่น Play สี่เนาะมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งพอขยับขึ้นมาเป็น Play ห้า อ่ะมันก็เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เห็นแตกต่างแบบว้าวไปเลยว่าแบบอุ้ยแตกต่างอย่างชัดเจน แต่มันก็แตกต่างและมันก็ดูเหมือนทำให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์จากการเล่นเกมในมิติใหม่ๆนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเราชอบมากๆนะคะ แล้วก็เป็นข้อที่เรามองว่าเป็นข้อดี มากๆเลยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะข้อดีข้อที่ สาม ข้อดีข้อนี้นะคะและมองว่า PlayStation ไฟว์ เนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพในราคาที่เหมาะสมมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วนะคะสำหรับสเปคประมาณนี้นะคะถ้าจะให้ไปซื้อคอมประกอบหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะเมื่อเทียบกับสเปคนะคะก็เลยอ่ะอันนี้คือเป็นข้อดีที่ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับข้อดีข้อที่สี่นะคะทุกคนก็คือรัฐมองว่าฟังก์ชัน Home นะคะของ PlayStation ไฟว์ เนี่ยเขามีความค่อนข้างที่จะดูง่ายแล้วก็แบ่งหมวดหมู่ได้ชัดเจนว่าอันไหนเป็นเกมนะคะอันไหนเป็นสื่อนะคะส่วนเกมเนี่ยมันก็จะเหมือนแบ่งออกมาให้เราได้เห็นเลยว่าอ่ามีแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็มีเป็นเหมือนสมุดเกมอ่าเลื่อนลงมาให้เราเห็นว่าเกมไหนที่เราโหลดเอามาไว้แล้วบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็รัฐมองว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะรัฐชอบเอาง่ายๆรัฐชอบหน้าจอฟังก์ชัน Home เพราะมันแบ่งอย่างนี้คือมันโอเคมากๆสำหรับรัฐนะคะเพราะว่ารัฐเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมพอเล่นเกมเสร็จแล้วปุ๊บนะคะแล้วก็จะขยับอนาล็อกนะคะไปที่สื่อแล้วเราก็ไปดู Netflix YouTube ได้เลยนะคะแล้วก็ดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆได้ซึ่งมันก็จบได้ที่เครื่อง PlayStation ไฟว์ เครื่องเดียวอันนี้แล้วก็เลยมองว่ามันเป็นข้อดีนะคะแล้วก็เป็นข้อที่รัฐชอบนะคะต่อมาข้อที่ห้านะคะอันนี้คือชอบมากๆชอบแบบอวยมาแบบหลายคลิปแล้วนะคะแล้วก็แบบชอบมากๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของจอย controller นะคะก็คือเป็นจอย DualSense นั่นเองนะคะที่มีระบบ Haptic Feedback นะคะแล้วก็ Adaptive Trigger นะคะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็มีการลงคลิปให้ดูว่ามันมันดียังไงเนาะอันนี้คือแล้วก็ชอบมากๆนะคะแต่ว่าจอย DualSense เนี่ยนะคะมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่เราสังเกตได้ก็คือจอย DualSense เนี่ยนะคะจะแบตหมดเร็วนิดนึงนะคะแต่ว่ามันเป็นข้อเสียที่เราเนี่ยยอมรับได้แล้วกันแล้วก็เลยยกจอย DualSense นะคะมาอยู่ในฝั่งที่เป็นของข้อดีอ่ะโอเคนะคะแล้วก็ต่อมานะคะข้อสุดท้ายค่ะข้อดีข้อที่หกนะคะนั่นก็คือเราชอบที่ PlayStation ไฟว์ นะคะสามารถเล่นเกมของ PlayStation โฟร์ เนี่ยได้เกือบทุกเกมเลยนะคะถึงแม้ว่าบางเกมนะคะจะยังไม่ได้มีการอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชัน PlayStation ไฟว์ แต่ว่า PlayStation ไฟว์ เนี่ยก็ยังเล่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Horizon Zero Dawn นะคะหรืออื่นๆนะคะที่เรามองว่าอ่ะโอเคพอมาเล่นบน PlayStation ไฟว์ เนี่ยมันก็ยังมีประสิทธิภาพในการแสดงผลที่ดีเยี่ยมนะคะรวมไปถึงนะคะเมื่อมาเล่นบน PlayStation ไฟว์ เนี่ยเกมของ พี เอส สี่ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโหลดเข้าเกมนะคะหรือว่าทำการโหลดการอ่านแผ่นอะไรเงี้ยได้เร็วกว่า PlayStation โฟร์ ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เราก็เคยทำคลิปนะคะแล้วก็ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเปรียบเทียบการโหลดเข้าเกมของ PlayStation โฟร์ นะคะบน PlayStation ไฟว์ ก็เป็นข้อดีที่ชอบมากๆค่ะ นะคะมาถึงข้อเสียนะคะหรือว่าเป็นข้อที่รัฐไม่ชอบนะคะข้อแรกเลยนะคะ PlayStation ไฟว์ เนี่ยให้ความจุมาน้อยมากๆนะคะในความรู้สึกของรัฐเพราะว่าตัวนี้นะคะเหมือน PlayStation ไฟว์ เนี่ยเขาให้ความจุมาที่ แปดร้อยยี่สิบห้า กิกะไบต์เนาะแล้วก็ใช้ได้จริงเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด กิกะไบต์นะคะแล้วก็รัฐเนี่ยได้มีการโหลดเกมเนี่ยเรียกได้ว่าโหลดเกมยังไม่ถึงสิบเกมเลยด้วยซ้ำนะคะก็ใกล้เต็มแล้วก็เลยรู้สึกว่า PlayStation ไฟว์ เนี่ยให้หน่วยความจำมาน้อยมากนะคะเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยนะคะก็แปดสิบกิกเจ็ดสิบกิกอะไรอย่างงี้นะคะก็คือสำหรับความจุประมาณนี้นะคะ ที่ทาง PlayStation ไฟว์ ให้มาเนี่ยที่ใช้ได้จริงอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด กิกะไบต์เนี่ยแล้วโหลดเกมไปเนี่ยประมาณ สิบ เกมนะคะ ก็ใกล้เต็มแล้วนะคะ แล้วก็เลยมองว่ามันเป็นข้อที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจอะว่าแบบเอ๊ะโหลดเกมได้แค่นิดเดียวเองนะคะ รู้สึกว่าเขาให้มาน้อยมากๆนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะที่รัฐไม่ชอบมากๆเลยนะคะ และมองว่าเป็นข้อเสียจริงๆ และมองว่ารุ่นนี้นะคะ Wi-Fi หลุดบ่อยมาก ถึงแม้ว่ารุ่นที่รัฐซื้อนะคะจะเป็น PlayStation ไฟว์ รุ่น Standard ที่ใส่แผ่น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นเกมออนไลน์ แต่พอเวลาที่เราเล่นเกมอยู่แล้วมันมีเสียงเตือนมันมีข้อความเตือนเข้ามาว่า Wi-Fi หลุดเนี่ยมันก็ทำให้หงุดหงิดเหมือนกันนะคะ อันนี้ซึ่งซึ่งตรงนี้เราไม่แน่ใจว่ามีคนประสบปัญหาเหมือนกันกับรัฐไหมว่า PlayStation ไฟว์ เนี่ย Wi-Fi หลุดบ่อยมากนะคะ แรกๆเนี่ยรัฐแก้แล้วก็ลองหาวิธีทางแหละว่ามันหลุดยังไงหลุดจากอะไรนะคะ ก็เท่าที่รัฐจับใจความได้ก็คือว่าพอรัฐลองต่อ ห้าจี มันจะค่อนข้างหลุดหลุดบ่อยๆอะค่ะแล้วก็เลยลองมาเปลี่ยนมาต่อเป็นอ่า สองจุดสี่ ก็รู้สึกว่าพอมาเป็น สองจุดสี่ แล้วเนี่ยมันเสถียรมากกว่านะ รู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งก็โอเค แต่ถามว่ารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียไหมก็รู้สึก เพราะว่าก็ซื้อมาแล้วมันก็ควรจะดีกว่านี้ในความคิดของเรานะคะสำหรับข้อเสียข้อที่สามนะคะและเป็นข้อที่เราไม่ชอบเหมือนกันนั่นก็คือเวลาที่เราใส่แผ่น อันนี้เฉพาะรุ่น Standard Edition นะคะเพื่อนๆเป็นรุ่นใส่แผ่น และรู้สึกว่าเขาทำให้มันใส่แผ่นยากทั้งๆที่คิดว่าทำให้มันใส่ง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่แผ่นให้ดูนะคะ โดยปกตินะคะ ถ้าใครที่ถนัดมือขวานะคะ เวลาจับแผ่นเนี่ยโดยปกติธรรมชาติของหลายๆคนจะจับอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเอาใส่อย่างนี้ เอาใส่อย่างนี้นะ ดูเดี๋ยวเราหันให้ดู โดยปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่จะถนัดทำอย่างนี้ แต่ว่าวิธีนี้นะคะเป็นวิธีการใส่แผ่นที่ผิดนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรานั้นนะคะต้องหันออกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือซ้ายในการจับแผ่นแบบนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าจะทำให้มันยากทำไมวะ เราต้องใส่แผ่นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ หันตัวที่เป็นแผ่นใสออกจากตัวเครื่องนะคะ อย่างนี้นะ อ่า อันนี้คือเป็นวิธีการใส่แผ่นที่ถูกต้อง ซึ่งอันนี้รัฐไม่ชอบ และรู้สึกว่าเป็นข้อเสียที่ทำให้เราแบบทำไมฉันต้องมายากกับเรื่องนี้นะคะ อันนี้คือแบบอาจจะดูเอาแต่ใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกของผู้ใช้จริงค่ะ แต่ก็คือปัญหานี้นะคะ ก็อาจจะพบได้เฉพาะคนที่ตั้งเครื่องแบบตั้งแบบรัดนะ เพราะว่าถ้าคนที่ตั้งแบบแนวนอนเนี่ยเขาก็จะปกติแหละ หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะดีไซน์มาเพื่อให้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้านอนเนี่ยก็คือจะหยิบแผ่นใส่ได้เลย แต่ว่าพอตั้งอย่างเงี้ยมันต้องแบบสลับนิดนึง ซึ่งมันทำให้ดูยากเนาะสำหรับข้อเสียข้อที่สี่นะคะ ฝุ่นและก็แมลงตัวเล็กตัวน้อยนะคะก็ยังหลงรัก PlayStation แบบทุกเจนที่ผ่านมา บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ PlayStation ไฟว์ รุ่นนี้ หนึ่ง ฝุ่นจับง่ายมาก แล้วก็เป็นรอยง่ายมากๆด้วยนะคะ อันเนี้ยตรงที่เป็นพัดลมนะคะ เป็นตรงที่ระบายอากาศใดๆตรงนี้นะคะ จะมีฝุ่นจับเยอะมากๆนะคะ ขนาดใช้มาแค่ สอง เดือนเท่านั้นนะคะ ก็มีฝุ่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำความสะอาดยากนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นช่องระบายอากาศแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะทุกคนแมลงนะคะแมลงสาบแมลงตัวเล็กตัวน้อยนะคะ พาครอบครัวย้ายถิ่นฐานนะคะ เข้ามาอยู่ในเครื่อง PlayStation ไฟว์ ตรงนี้ของดิฉันแล้วนะคะ ก็คือเพิ่งงัดออกมาแล้วก็แบบออกมาเยอะมากๆเลย คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแมลงเหล่านี้นะคะ ถึงชอบมาอยู่ใน PlayStation มากๆเลย จากคราวก่อนที่เล่นแบบ PlayStation โฟร์ ก่อนๆก็คือแบบมีแบบนี้มาทำรังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะแก้ปัญหานี้นะคะ ก็แล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยเอาเหมือนกับมีกล่องมาครอบเอาไว้นะคะ มาถนอมน้องเอาไว้ไม่ให้เป็นรอยไม้รอยมือนะคะ อันนี้ก็คืออยากจะให้ระวังนิดนึงว่าถ้าสมมติเป็นกล่องก็คือต้องหากล่องที่เขาสามารถระบายลมระบายความร้อนได้นิดนึง เพราะว่า PlayStation เครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบระบายอากาศหลากหลายช่องทางนะคะ ก็เพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครที่มี accessory เพิ่มเติมในการมาครอบมาอะไรเพื่อถนอมน้องก็อยากให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากตัวเครื่องแล้วนะคะทุกคน Joy DualSense เองนะคะ ก็เปื้อนเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้โฟกัสไหมอ่ะเนี่ยนะคะ ใช้มาแค่สองเดือนนี่คะเริ่มมีรอยรอยมือเริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคน ก็คืออาเข้าใจได้ว่าด้วยความที่มันเป็นสีขาวทันสมัยเนาะมันก็อาจจะมีปัญหาเหล่านี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้วยกิมมิคที่มันเป็นตัว เอ็กซ์ โอ เยอะๆ มันอาจจะโดนฝุ่นโดนอะไรได้ อันนี้เราก็เข้าใจแต่ว่าอันนี้ก็คือมาแชร์ให้ฟังเป็นข้อที่รัฐไม่ชอบเลยนะคะของ PlayStation ไฟว์ ค่ะสำหรับข้อเสียข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้านะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อเสียที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ขัดใจอยู่นะคะ เพราะว่าหน้า Home เนี่ยนะคะ ถ้าใครเคยเล่น PlayStation โฟร์ นะคะ ก็จะรู้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้นะคะ เปลี่ยนแบบเหมือนกับเปลี่ยน wallpaper ให้เป็นเกมที่เรากำลังอินอยู่นะตอนตอนนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้ PlayStation โฟร์ แล้วก็ทำอย่างนั้นมานะคะ พอมาเป็น PlayStation ไฟว์ เนี่ยเหมือนมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้ค่ะทุกคน แล้วก็ wallpaper เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามเกมต่างๆนะคะ บางคนอาจจะชอบแหละ เพราะว่าเออมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็แบบรู้สึกว่ามันสวยนะคะ แต่ว่าสำหรับรัฐเลยนะคะ อันนี้คือเอาตัวเองเป็นหลักนะคะ ว่าแบบมันเปลี่ยนไม่ได้อะตอนนี้เราติดเกมหนึ่งอยู่เราอยากตั้งให้มันเป็นแบบ wallpaper หรือบางทีเรามีแบบ artist ในดวงใจอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเกาลงเกาหลีเนี่ยแล้วก็อยากตั้งให้มันเป็นแบบรูปของแบบศิลปินที่เราชอบนะคะ แต่ว่าอันนี้คือมันไม่มี wallpaper มันไม่มีธีมให้นะคะ ก็เลยมองว่าอ่ะเป็นข้อที่เราไม่ชอบอีกข้อหนึ่งละกันนะคะ และนี่ก็คือข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียของ PlayStation ไฟว์ นะคะ ที่เราเนี่ยสัมผัสมาโดยตรงนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ หรือว่าพูดผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย